สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะในช่วงธรรมะธรรมนิมิตครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับพี่ปื๊ดถ้าไม่ได้ไปแต่อยากได้สิ่งที่แจกได้ไหมครับ
อาจารย์จะพิมพ์พอดีกับจำนวนที่มาเลยรอบนี้ค่ะ
ไม่ได้ไป คือไม่หนังสือกับ ภาพหลวงปู่ ท่านมารับได้ตลอดแต่น้ำมนต์วันนั้นทำไว้แค่จำนวน
อืม
นะน้ำมนต์ทำไว้แค่จำนวนนะครับ นะคือก็ต้องยึดตามอย่างที่พระอาจารย์ปิทุ นะตามเจตนานะตามเจตนา นะ
แต่ว่าก็คือแจกก็จะแจกให้คนที่มางานก่อนเนาะพอ
แจกให้คุณมางานก่อน
ถ้าเกิดมาเป็นร้อยคนอาจารย์ก็จะพิมพ์ประมาณนี้เดี๋ยว
ก็คือหนังสือกับ
สำหรับคนที่มารอก็รอรอบหน้า
ภาพหลวงปู่ท่านก็มาได้นะจะมารับทีหลังอะไรก็มาขอทีหลังได้ผมแจกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ คุณลิเพชรเจริญชัยเพชรเจริญชัยอาจารย์คะถ้าเราดุลูกเราจะเรียกว่าผิดศีลไหมคะเอ้าไม่ผิด ศีลก็เนี่ยห้ามฆ่าสัตว์ห้ามฆ่าลักทรัพย์ห้ามโกหกห้ามประพฤติผิดในกามห้ามดื่มสุราเมลัยอย่างนี้นะ การดุลูกเนี่ย มันก็ไม่มีในศีลนะ แต่ว่า
มันเป็นคำสอนนะ
จิต เราก็อาจจะไม่ผ่องใสไปด้วยแค่เรามีความโกรธอย่างเงี้ยนะที่เกิดขึ้นมันไม่พึงใจ อะไรอย่างนี้นะครับ พี่ฐานวัฒน์มาแล้วนะครับสาธุครับพี่อุนิสาธุสาธุค่ะคุณณภาณพัชนันสวัสดีค่ะอาจารย์และทีมงานทุกคนนะครับ คุณหน่อยฝันว่าอุจจาระแล้วจับอุจจาระใส่ถุงเป็นยังไงคะเอา
อืมอันนี้ฝันดีเลยนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต่อนะ
<laughs>
คุณนวรัตน์บอกว่าอาจารย์อยากฟังละสังโยชน์3เหตุของการได้พระโสดาบันโอ้โหสาธุสาธุสาธุนะ
สังโยชน์สามนะอืม
เดี๋ยวเรามาฝึกกันเป็นขั้นเป็นตอนเดี๋ยวเรามาฝึกกันเป็นขั้นเป็นตอนก็คือผมไม่อยากให้ก้าวกระโดดก้าวข้ามนะถ้าพื้นฐานไม่แน่นเดี๋ยวเวลาเราไปไกลเราจะฟุ้งไปก่อน ผมเข้าใจเลยว่าทำไมพระอาจารย์พินทุเองหลวงปู่เอง ถามอะไรคือไม่บอกสักเรื่องเลย <laughs> คือถามอะไรก็ไม่บอกสักเรื่องถามหลวงปู่ก็ไม่บอกถามพระอาจารย์ก็ไม่บอก คือเพราะ การที่ถ้าไปรู้ล่วงหน้า มันจะทำให้เราฟุ้ง เราจะอุปทานเราจะไปฟุ้งก่อนเลยอุ้ยโอ้เราเป็นอย่างนั้นนี่เองเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้โอ้ยขาเนี่ยละฟุ้งเลย ฟุ้งแล้วก็ไปเชื่อตามฟุ้งไงเพราะเกิดอุปทานถ้าเรารู้ก่อนนะ พระอาจารย์ท่านสอนผมเลยนะ คือสอนแบบว่า <laughs> ถ้าเป็นโลกมนุษย์นะ คงมีการต่อยกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นโลกมนุษย์นะไม่ใช่พระอย่างเงี้ยนะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดเป็น
คือเหมือนกับคือถามอะไรก็ไปบอกก็ไปทำเนี่ยไปทำอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยรู้แล้วไปทำอย่างงี้ผมก็โอ้โห นะ ไม่สอนอะไรเลยนะ คือบอกพระอาจารย์ผมจะฝึกยังไงพระอาจารย์ก็เอาหนังสือมาเนี่ยเอาไปมองหน้าหลวงปู่มองไปงี้แหละ แค่นี้เองนะผมก็เอาแค่นี้เลยพระอาจารย์แค่นี้แหละเธอไปมองก่อน อย่างเงี้ยหรือตอนไปเรียนกับหลวงปู่ก็ เธอก็ไปเรียนกับรูปปั้นเนี่ย ไปอยู่อย่างนี้แหละผมก็เอาจริงเหรอพระอาจารย์พระอาจารย์บอกเอาอย่างนี้แหละฉันก็เรียนอย่างนี้เอาแค่นี้นะฉะนั้น อย่าเพิ่งข้ามไปนะอย่าเพิ่งไปลึกนะอย่าเพิ่งไปลึกเดี๋ยวเราต้องมาเริ่ม ฝึกฌานกันให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยบอกแล้ว การทำวิปัสสนาญาณเนี่ยมันจะรู้เอง ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยศีลสมาธิปัญญาเดี๋ยวท่านต้องมาข้อศีลกลับมาที่ศีลกันใหม่ศีลให้บริสุทธิ์ศีล แล้วมาฝึกสมาธิกันก่อนนะสมถกรรมฐานนี่แหละเพิ่มฌานพลังฌานสมาธิ พอมีฌานแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปวิปัสสนา แล้วเราถึงจะได้ปัญญาพอเราได้ปัญญาเราถึงไปบรรลุเป็นอริยะบุคคลเป็นโสดาบันอย่างเงี้ยนะเราต้องเรียงลำดับพื้นฐานให้แน่นก่อน
ครับ
เพราะถ้าวันนี้เราไปฟุ้งโอ้ยเราต้องละอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ตั้งใจพยายามจะละอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้แต่พื้นฐานไม่ได้ นะมันต้องละจากจิตของตัวเองจิตมันวางจากกิเลสลงได้จิตมันวางเองจากการที่หนึ่งเรามีศีลก่อนพอเรามีศีลยึดถือศีลจิตรู้เท่าทันได้มากขึ้นรู้เท่าทันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นพอรู้เท่าทันจิตแล้วเท่าทันการสัมผัสจากอายตนะต่างๆตาเห็นรูปปุ๊บปรุงแต่ง รสลิ้นลิ้มรสปุ๊บปรุงแต่งอย่างเงี้ยนะครับการลิ้มรสต่างๆการที่เรารู้ต่างๆตรงนี้ถ้าจิตรู้เท่าทันแล้วเนี่ยศีลมันจะล็อกได้ละ ศีลจะควบคุมได้ พอศีลควบคุมได้ปั๊บ หักห้ามจิตได้แล้วพอหักห้ามจิตได้คราวนี้แหละ มันจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองคือสมาธิจะก้าวหน้า นะสมาธิจะก้าวหน้ามากๆเลยก้าวหน้าแบบไม่อุปทานนะก้าวหน้าแบบไม่ฟุ้งโอเคไหมไม่ใช่ตอนนี้ ท่านบอกอุ้ยทำเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นอย่างนี้แล้วได้กลิ่นได้ยินนู่นนี่นั่นแต่ศีลไม่เคยบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยเป็นยังไงนั่นก็คือเกิดจากอุปทาน นะมันเกิดจากอุปทาน แล้วพออยากจะอุ้ยรู้แล้วต้องไปละตรงนู้นจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นยังไงมันก็เกิดจากอุปทานอีกมันไม่ได้เกิดจากการละของจิตจริงๆนะเนี่ยผมถึงอยากทำขั้นตอนให้ถูกต้อง ท่านที่ติดตามผมมาเป็นปีนะ ผมไม่เคยพูดถึงวิปัสสนาเลยท่านไปย้อนดูได้อย่างเนี้ยเพราะ ผมจะไม่ข้ามขั้นตอน นะไม่ข้ามขั้นตอนมันต้องเรียงลำดับให้ได้แล้วมันจะเกิดญาณรู้ด้วยตัวเองจริงๆผมไม่เคยมานั่งบอกผมสอนวิปัสสนานู่นนี่นั่นอะไรไม่มีนะผมพูดแต่ผมสอนสมาธิ
ครับ
แล้วพูดเรื่องศีลพูดเรื่องการปฏิบัติพูดเรื่องการทำ358เพราะผมรู้ว่า ถ้าพื้นฐานไม่แน่น ท่านไปไม่ได้หรอกนะไปต่อไม่ได้แล้วการไปมันจะไปแบบฟุ้ง มันจะฟุ้งไปเรื่อยอ่ะอุ้ยเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นอย่างนี้แล้วเห็นนั่นแล้วเห็นนี่แล้วนะเห็นได้ยินเสียงก็อุ้ยพญานาคแล้วเห็นรอยอะไรสีเลอะก็อุ้ยพญานาคมาแล้ว เป็นอย่างนี้เลยนี่คือมันจะไปด้วยความฟุ้งโอเคไหมมันจะไปด้วยความฟุ้งฉะนั้นเดี๋ยวพื้นฐานแล้วกันนะ ผมยังไม่ตอบนะยังไม่ตอบเรื่อง อธิบายสังโยชน์ผมว่ายังไม่ต้องไม่ถึงเวลาไม่จำเป็นนะเอาไปแน่นๆในสิ่งที่ผมพูดทุกเรื่องแล้วกัน นะการน้อมจิต358การปลุกตัวนะการทำศีลให้ผุดผ่องบริสุทธิ์นะทำจิตให้ได้น้อมจิตให้ได้แล้วมาฝึกสมาธิให้เกิดสัมมาสมาธิจริงๆให้มันเกิดฌานจริงๆนะพอเกิดฌานจริงๆขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมันจะเกิดปัญญาญาณขึ้นมาเอง มันจะละได้จริงวางจิตได้จริงนะเหมือนที่พระเจ้าบอกว่า ถ้า ทำจิตให้ผุดผ่องแล้ว ละวางจากอุปกิเลสต่างๆแล้ว สามารถน้อมจิตระลึกชาติได้1ชาติบ้าง10ชาติบ้าง100ชาติบ้าง มันจะเป็นเช่นนั้นจิตต้องวางได้จริงๆนะจิตต้องวางได้แบบผุดผ่องเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นขั้นเป็นตอนไปเองนะมันจะเกิดเป็นขั้นเป็นตอนไปเองนะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ตอบให้นะแต่ผมอยากให้ทุกท่าน มาเรียนรู้พื้นฐานให้แน่นๆกันก่อน นะแน่นๆเอาแน่นๆนะสบายๆก่อนนะถ้าอยากรู้มีอะไรบ้างก็ ในหนังสือธรรมะธรรมนิมิตเขียนไว้บ้างนะแต่ไม่อธิบายละเอียดนะเพราะว่าผมไม่อยากให้ฟุ้งแค่นั้นแหละเพราะไม่งั้นถ้ารู้ก่อนนะรับรองฟุ้งแน่ นะ 1,000,000% เลยผมก็เพิ่งเข้าใจพระอาจารย์กับหลวงปู่ว่าทำไมไม่บอกผมสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่บอกเลยนะไม่มีสักนิดเลยนะ ท่านบอกให้เธอรู้เองรู้เองจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ รู้เองจะดีกว่าท่านพูดแค่นี้ผมก็ อ่ะเอางั้นก็เอาอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนี้มีใครถามผมเพิ่มนะผมก็เอาบ้างเพราะไม่อยากให้ฟุ้งเกินนะเมื่อวันศุกร์กับผมพูดเรื่องดอกไม้ริมทางไปเพราะว่า ไม่อยากให้หลายๆท่านที่เป็นผู้ปฏิบัตินะไปสนใจดอกไม้ริมทางไปสนใจ จิตตัวเองที่มันปรุงให้รสอร่อยนะมันปรุงให้พอปรุงให้ปุ๊บเราก็อร่อยอร่อยแล้วก็ไปก่อนเลยพอเราไปก่อนเราก็ไม่ถึงปลายทางเป้าหมายของเราสักทีนะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องอาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดม และทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะใน Line Square นะคะก็สามารถถามเรื่องลัคนานะคะว่าอยู่ลัคนาอะไรนะคะก็ จะดูลัคนานะคะอย่าลืมนะคะส่งวันที่เกิดเดือนเกิดปีพศแล้วก็เวลาเกิดด้วยค่ะ
อ้าวโอเคงั้นก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ